พาคุณผู้ชมมาที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมที่จังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกวันที่ 21 สิงหาคม แม่ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับกว่าจะทยอยนำไฮไลท์มาฝากสาวกกิเลนผยองก็ต้องขออภัยด้วยต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในการทยอยลงข่าวสารแล้วก็คลิปต่างๆนะครับ มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับวันนี้กิเลนผยอง SCG Muangthong United มาเพื่อหวังคว้า 3 คะแนนเพื่อขึ้นไปรั้งอันดับจ่าฝูงตารางไทยพรีเมียร์ลีกครับ SCG เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งขวามาซ้ายมือทางจอโทรทัศน์นะครับแต่เป็นเชียงรายยูไนเต็ดได้มีโอกาสทักทายก่อน นี่ฮะโอ้โหวอลเล่ระยะ 35 หลาจากมิเชลแคปเพนเบิร์กแต่ว่าลูกบอลมันทิศทางได้น้ำหนักเบาไปครับวิษณุศักดิ์รับไว้สบายๆ ปังสุงควานพักอกได้สวยแหม่เบียดเอาชนะมาได้ฝั่งซ้ายมีเติมวีรุธกายเหยมกึ่งยิงกึ่งผ่าน ชนสามเหลี่ยมดังโครมเลยละครับแม่ โอกาสที่จะขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 3 พลาดไปอย่างน่าเสียดายครับนี่ฮะวิรุธกายเหยมอ๋อตั้งใจยิงครับ แต่บอลมันไปชนสามเหลี่ยมครับ และเป็นเหลี่ยมนอกธนงศักดิ์พันพิพัฒน์ได้แต่มองมาริโอจ่ายทะลุช่องดีสวยให้ธีรศิลป์แดงดามีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาก่อน ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับ มาดูภาพช้ากันมาริโอยูรอฟสกี้แทงทะลุช่องมาให้โอ้โหธีรศิลป์วิ่งสวนขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับแหมผู้ตัดสินยกธงพลาดนะฮะ ปังสุงควานตัดเข้าในมาแล้วลองกดดีขวาแม่แต่ว่าตรงตัวธนงศักดิ์พันพิพัฒน์ ยังคงเป็นกิเลนผยองมีโอกาสได้บุกมากกว่าธีรศิลป์แดงดาปั่นระยะ 25 หลา ก็ยังเข้ามือธนงศักดิ์อยู่เช่นเคย แต่เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 27 ครับมาริโอแทงทะลุช่องมาให้ปิยพลวิ่งประคองมาและคืนให้ปังซุงควานและปังก็ตวัดมาให้ปิยพลบรรเทาแปรโล่งๆเข้าไปลูกที่ 3 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้และก็เป็นประตูขึ้นนำของ SCG Muangthong United ครับจากการประสานงานที่สุดยอด ฤดูกาลที่แล้วบุกมาที่ยูไนเต็ดสเตเดียมทำได้เพียงแค่เสมอ1-1นะครับ แต่นี้เพียงแค่27นาที ปิยพลบรรเทาเปิดประตูแรกให้กิเลนผยองเล่นฟุตบอลง่ายขึ้นครับ นี่ฮะปิยพล อ๋อเป็นปังสุงควานแต่บอลหนีนะครับแล้วก็ตวัดมาให้ปิยพลบรรเทาโล่งๆตรงนั้น โอ้ต้องยกเครดิตให้กับ ศูนย์หน้าหมายเลข9ชาวเกาหลีใต้ฮะใจกว้างมากๆครับ แม่แล้วปิยพลบรรเทา ลูกยิงแบบนี้เจ้าตัวถนัดนะครับ <laughs> แล้วก็ยังบุกอยู่ครับปิยพลตักบอลไปให้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์จะวิ่งเข้ามา ยิงประตูแต่ว่ามีเสียงนกหวีดดังขึ้นอีกครั้ง โอ้จังหวะนี้เจ้านิวก็ยังไม่ล้ำครับผู้ช่วยผู้ตัดสินแม่ สองจังหวะแล้วนะครับที่กิเลนผยองเสียผลประโยชน์ไป มาทางฝั่งเชียงรายบ้าง นุลูนบังบอลยังคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ยิงจากแถวสองมันก็ ไม่ดีแต่เหลี่ยมดีครับแป้แล้วปาดเข้ามาโอ้โห จ่อๆขนาดนี้ เลโอนันโดฟอเรล่าครับ เนี่ยเปิดเข้ามามีหน้าที่แปรให้ตรงกรอบเท่านั้น ลูกนี้ยิงไปชนคานโอ้เกือบได้ประตูตีเสมอ SCG ได้ลูกฟรีคิกดัสกรทองเหลาปั่นเบียดเสาออกไปนิดเดียว มาใหม่ครับเชียงรายยูไนเต็ดพยายามจะเอาประตูคืนโอ้โห คิมยูจินยังอยู่ตรงนั้นลูกโมงของนันทวัฒน์แทนโสภา ลูกเตะมุมของเชียงรายยูไนเต็ด SCG ยังเคลียร์ออกไปได้แล้วก็บอมยาวมาอีกครั้งโอ้โหเหมือนจะล้ำหน้าไปแล้วนะครับลูกนี้เฟอร์เรรา แล้วก็ยิงไปฉลับคิมยูจินออก อ้าว เจ้าตัวไม่พอใจครับ อ๋อคงจะเข้าใจว่าจังหวะนี้น่าจะได้ลูกเตะมุมนะครับ แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินให้เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้ว นะผู้เล่นเชียงรายเข้าใจว่าน่าจะได้ลูกเตะมุม มาดูภาพช้าครับนี่ฮะล้ำหน้า3คน แล้วก็เป็นเฟอร์เรล่าที่ยืนล้ำอยู่แล้วก็วิ่งกลับมาเล่นบอลก็ล้ำหน้าไปก่อนครับ ก็เป่าฟาวเป็นจังหวะล้ำหน้าไม่ใช่เป่าฟาวเป็นลูกเตะมุมนะครับ จบครึ่งแรก SCG Muangthong United บุกมานำเชียงรายยูไนเต็ด0-1มาลุ้นต่อในครึ่งหลัง กิเลนผยองมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอ็ดดี้เอดิวันโดลงมาแทนสลาวุธมาสุกนะฮะ แล้วเอ็ดดี้มีโอกาสแรกมาถึง ไปอยู่ทางฝั่งซ้ายล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยขวาเสาแรกแม่ธนงศักดิ์ยังปิดมุมไว้ได้ดี ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ไหลให้ดัสกร ธีรศิลป์ดาโน พิชิตพงษ์ทางฝั่งซ้ายมีว่างแต่พิชิตพงษ์ลองยิงไกลดูเช็คระยะสักหน่อย พิชิตพงษ์ก็ลงมาในครึ่งหลังนะครับแทนปิยพลบรรเทา ลูกฟรีคิกของเชียงรายยูไนเต็ดโอ้โหไกลมากเลยล่ะครับ <laughs> จังหวะนี้แม่ ทิศทางได้แต่น้ำหนักเบาครับวิษณุศักดิ์รับสบายๆ อ้าวแล้วลูกเปิดจากวิษณุศักดิ์นี่ฮะมาถึงธีรศิลป์แดงดาเบียดชนะแผงหลังของเชียงรายด้วยแล้วครับโอ้โหแล้วปั่นไซโป้งเสาสอง 2-0ครับสวยงามจริงๆแม่ธีรศิลป์แดงดาสมแล้วที่เป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยณขณะนี้นะครับเบียดเอาชนะรัชพล โอ้โหแล้วก็ ยิงเสาสองไซโป้งเข้าไปบอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับลูกเปิดของวิษณุศักดิ์เนี่ยฮะ แต่กลับกลายเป็นว่า1-1เนี่ยเอาธีรศิลป์แดงดาไม่อยู่ นี่ครับเปิดขึ้นมาแล้วบอลตกพื้นและธีรศิลป์แรงปะทะดีกว่าครับแล้วก็ ระยะแบบนี้ เลือดเย็นจริงๆครับยิงเสาสอง แหม โหลูกยิงลูกนี้สวยจริงๆครับสำหรับธีรศิลป์แดงดา SCG Muangthong United นำเจ้าบ้าน0-2แล้วล่ะครับ เชียงรายพยายามที่จะไล่มาคืนสุภชัยคมศิลป์มีเวลาเปิดเข้าไปได้โคกเน่งๆแม่ไล่มาจนได้1-2โอ้โห เลโอนาร์โดเฟอร์ไลล่านะครับ สูงใหญ่อยู่แล้วเสียสมาธินิดหนึ่งมีสิทธิ์โดน และเจ้าตัวก็ทำสำเร็จครับ เนี่ยคุณพลกิเลนผยองเวลานำห่างๆแล้วอาจจะเสียสมาธินิดๆนะฮะ เนี่ยครับแต่ก็ต้องให้เครดิตสุภชัยด้วยครับเปิดดีมากๆ แต่เวลาก็ยังพอเหลือนะครับ ที่ SCG จะบวกลูกที่3เพิ่ม AD วันโดเฮอร์โมซาโยกหลบ2คน ช่วงนี้อยู่ในช่วงของความมั่นใจเลยลองยิงด้วยขวาดูเบียดเสาไปนิดเดียว เรเน่เดเซเยียเปลี่ยนผู้เล่นตัวสุดท้ายครับจักรพันธ์พรใสลงมาแทนมาริโอยูรอฟสกี้ ดัสกรทองเหลาเปลี่ยนฝั่งมาทางฝั่งขวาจักรพันธ์พรใส แม่โชว์ชั้นเชิงโยกหลบก่อนจะไหลเข้ากลางไม่ดีจ่ายครั้งหนึ่งยังติดดาโน่ให้พิชิตพงศ์ ออกไปให้เอดีวันโดลองกดอีกครั้งหนึ่งจากแถวสอง แม่ เรเน่คงสั่งมาว่าถ้ามีโอกาสให้ยิง เจ้าตัวก็พยายามจะยิงลูกที่4ของตัวเองให้ได้ครับ ธีรศิลป์โอ้โหทั้งฝั่งซ้ายโล่งครับจักรพันธ์พรใสมีเวลาจักรพันธ์ดึงเข้าขวาแล้วกดไม่เหลือ1-3ครับสำหรับ SCG Muangthong United แม่ให้เวลา จักรพันธ์พรใสขนาดนี้ก็ไม่พลาดละครับแล้วก็เป็นลูกแรกของเจ้าตัวในฟุตบอล โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดนะครับ ช่วงนี้สมบูรณ์ ก็เรียกฟอร์มเก่งๆตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนี่ฮะดึงเข้าขวา แหม สวยงามทีเดียวครับ มาดูภาพช้าอีกมุมหนึ่งครับ ระยะถนัด เหลี่ยมถนัดของจักรพันธ์พรใสเลย สมัยที่เขาโด่งดังกับเพื่อนตำรวจเขายิงประตูลักษณะนี้บ่อยมากๆแฟนคลับเชียงรายยูไนเต็ดเริ่มทยอยออกจากสนามนะครับแต่ SCG ยังมีโอกาสได้บุก ลูกที่4ครับธีรศิลป์หลบมาได้2แหมมีขวางหลบ3ครับแต่ว่า รอจังหวะแล้วไหลมาให้ดัสกรทองเหลาดัสกรเปลี่ยนฝั่งไปให้พิชิตพงศ์โอ้โหยิงไปชนเสาซ้ำอีกทีจากธีรศิลป์น้ำหนักก็ไม่ได้แล้วล่ะครับแม่ จบเกมการแข่งขันนะครับ SCG Muangthong United ก็บุกมาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไปได้1-3ครับขึ้นไปนำจ่าฝูงเป็นการชั่วคราว